สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูชลธิชา เณรแก้ว หรือคุณครูเชอรี่ ในรายวิชาการงานอาชีพ เรื่องงานเกษตร ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สาม งานเกษตร การปลูกผักสวนครัว ประเภทของผักสวนครัว หลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะ ตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ การดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะ ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ การปลูกผักสวนครัว ผักสวนครัวเป็นพืชผักที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน ใช้พื้นที่ปลูกน้อย ได้ผลผลิตเร็ว ปลูกได้ทั้งในภาชนะหรือกระถางตั้งพื้น กระถางแขวน ยางของรถยนต์ ถังพลาสติก และปลูกลงในแปลงปลูกค่ะ ปลูกผักสวนครัวในภาชนะ ปลูกผักชีในกระถางตั้งพื้น ปลูกสะระแหน่ในกระถางแขวน ปลูกต้นหอมในยางของรถยนต์ ปลูกพริกในถังพลาสติกค่ะ ปลูกผักสวนครัวในแปลงปลูก ผักสวนครัวเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะได้รับวิตามินและใยอาหารที่ช่วยอวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกติ และขับถ่ายสะดวก ครอบครัวที่ประกอบอาหารรับประทานเอง มักจะซื้อผักสวนครัวจากตลาดหรือในซุปเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งบางครั้งอาจมีราคาแพง ไม่สดใหม่หรือมีสารเคมีตกค้าง อยู่บนผักสวนครัวมาก ทำให้เป็นพิษต่อร่างกาย ดังนั้นจึงควรปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองที่บ้าน เพื่อจะได้รับประทานผักที่สดใหม่ สะอาดปลอดภัย และการปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิด ควรเลือกปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาล เพื่อให้ได้ผักที่มีคุณภาพค่ะ ประเภทของผักสวนครัว หนึ่ง ผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหาร หนึ่ง ผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหาร แตงกวา บวบ ถั่วฝักยาว ฟักเขียว ถั่วลันเตา มะนาว มะระ ฟักทอง พริกพันธุ์ต่างๆ มะเขือเทศพันธุ์ต่างๆ ค่ะ สอง ผักสวนครัวที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดิน และหัวเป็นอาหาร ขมิ้น หอมแดง กระเทียม ข่า หอมหัวใหญ่ ขิง หัวไชเท้าค่ะ สาม ผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร ผักชี โหระพา กระเพรา คะน้า ผักกาดหอม ตะไคร้ สะระแหน่ ผักกวางตุ้งไทย ผักบุ้งจีน ผักชีฝรั่ง ตำลึง ขึ้นฉ่ายค่ะ สี่ ผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหาร หนึ่ง ดอกกะหล่ำ สอง ดอกโสน สาม ดอกแค สี่ ดอกขจร ห้า ดอกกุ้ยช่าย ห้า ผักสวนครัวที่ใช้กาบ ใบ และก้านเป็นอาหาร หนึ่ง กระเทียมใบ สอง ต้นหอม สาม กุ้ยช่ายขาว สี่ กุ้ยช่ายเขียว ห้า คูน หลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ หนึ่ง การเตรียมภาชนะ ภาชนะที่ใช้ปลูกผักสวนครัว ควรดัดแปลงจากสิ่งที่ใช้แล้ว หรือชำรุดเล็กน้อย หรือหาได้ง่ายๆ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และใช้สิ่งของเหลือใช้ให้มีประโยชน์ ภาชนะที่ควรมีความลึกไม่เกิน สิบ เซนติเมตร หากก้นของภาชนะไม่มีรู ต้องเจาะรูให้น้ำระบายออกได้ เพื่อป้องกันน้ำขังและรากพืชเน่าค่ะ สอง การเตรียมพันธุ์พืช พันธุ์พืชที่ใช้ปลูกในภาชนะ ควรเป็นพันธุ์พืชที่หยั่งรากตื้น เช่น ผักบุ้งจีน คะน้า ผักกาดหอม ผักกาดขาว ต้นหอม ผักชี ขึ้นฉ่าย กุ้ยช่าย สะระแหน่ โหระพา กระเพรา พริกขี้หนู ตะไคร้ นอกจากนี้พันธุ์พืชที่เป็นเมล็ด ควรเลือกที่แก่จัดและแห้ง สำหรับพันธุ์พืชที่เป็นกิ่งชำ ควรเลือกที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปค่ะ สาม การปลูก ควรศึกษาวิธีการปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิดให้เข้าใจก่อนปลูก เลือกปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ปลูกผักสวนครัวให้ผลผลิตได้ตลอดปี ปลูก ปลูกผักหลายชนิดในแปลงเดียวกัน ปลูกผักที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นบ้างยาวบ้างคละกันในแปลงเดียวกัน ปลูกผักชนิดเดียวกันแต่ทยอยปลูกครั้งละ สามถึงห้า ต้น หรือเพียงพอสำหรับรับประทานในครอบครัวได้ในแต่ละครั้งที่เก็บเกี่ยว ก็จะทำให้ผู้ปลูกมีผักสวนครัวที่สดใหม่ เก็บรับประทานได้ทุกวันตลอดปีค่ะ สี่ การดูแลรักษา ควรให้น้ำ ให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอ กำจัดวัชพืชหรือศัตรูพืชเป็นประจำ ห้า การเก็บเกี่ยว ควรเก็บเกี่ยวเมื่ออายุเหมาะสมตามจุดประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์ เช่นผักชีสะระแหน่ที่จะนำไปตกแต่งอาหาร ให้เด็ดแต่พอใช้ ส่วนที่เหลือสามารถเจริญเติบโตต่อไป วัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้สำหรับปลูกผักสวนครัวในภาชนะ หนึ่ง ดินร่วน หรือดินร่วนปนทราย ใช้สำหรับรากพืชยึดเกาะ เพื่อเจริญเติบโต สอง แกลบดิบ แกลบเผา หรือถ่านแกลบ ใช้ผสมดินเพื่อทำให้ดินร่วนซุย น้ำและอากาศผ่านได้สะดวก รากพืชชอนไชได้ง่าย และยังช่วยปรับสภาพดินให้เกิดความสมดุล ป้องกันการเกิดโรคในดิน ช่วยดูดซับความชื้นและลดความร้อนในดินได้ สาม ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้เพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน สี่ ปูนขาว ใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรด ให้เหมาะสมต่อการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ ห้า ภาชนะ เช่น กะละมังพลาสติก ถังน้ำ ขันน้ำ ยางของรถยนต์ ท่อคอนกรีต กาบมะพร้าว กระบะ เปลือกไม้ กระถางดินเผา ใช้สำหรับใส่ดินปลูกผักสวนครัว กะละมังพลาสติก ถังน้ำ ขันน้ำ ยางของรถยนต์ ท่อคอนกรีต กาบมะพร้าว กระบะเปลือกไม้ กระถางดินเผา คือตัวยกตัวอย่างค่ะ หก ช้อนปลูก ใช้ขุดย้ายต้นกล้า ขุดหลุมปลูกพืช ตักดิน ตักปุ๋ย เจ็ด ส้อมพรวน ใช้พรวนดินให้ร่วนซุย แปด บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำผักสวนครัวในภาชนะค่ะ ตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ หนึ่ง การปลูกผักชี ผักชีเป็นผักที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน เช่นใบและก้าน ใช้รับประทานสด เป็นเครื่องเคียงของอาหารต่างๆ ใบใช้ตกแต่งอาหาร ลำต้นและรากนำไปทุบหรือสับให้ละเอียด ใช้เป็นเครื่องเทศปรุงอาหารชนิดต่างๆ เพื่อให้มีกลิ่นหอม ผักชีขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดหรือเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย การปลูกผักชีในภาชนะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผสมดินร่วนสองส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน และปูนขาวเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันและตักใส่ภาชนะที่ปลูก สอง หว่านเมล็ดพันธุ์ให้ทั่วภาชนะ สาม รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นประมาณ สามถึงสี่ วัน เมล็ดจะงอกเป็นต้นผักชี การปลูกสะระแหน่ สะระแหน่เป็นผักที่นิยมใช้ใบปรุงแต่งกลิ่นอาหารประเภทยำ ลาบ พร่า ให้น่ารับประทาน ใช้ทำยาขับลม ถอนพิษไข้ หรือนำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย สะระแหน่สามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีปักชำ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนและดินร่วนปนทราย การปลูกสะระแหน่ในภาชนะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผสมดินร่วนสองส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน และปูนขาวเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน และตักใส่ภาชนะที่ใช้ปลูกสะระแหน่ สอง เลือกกิ่งสะระแหน่ที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป ปักลงไปในดิน โดยให้มีส่วนที่โผล่พ้นดินขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร สาม รดน้ำให้ชุ่ม แต่ไม่แฉะ เช้า เย็น การดูแลรักษาผักครัวเรือนในภาชนะ หนึ่ง การรดน้ำ ควรรดน้ำวันละสองครั้ง เช้าและเย็น โดยรดพอชุ่มชื้น แต่ไม่แฉะเกินไป สอง การพรวนดิน ควรพรวนดินทุก สิบถึงสิบห้า วัน เพื่อช่วยให้ดินร่วนซุย น้ำ อากาศ และปุ๋ยเข้าสู่ต้นพืชได้สะดวก สาม การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้ควรเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ เพราะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ไม่มีสารพิษตกค้างในดินและผักสวนครัวที่ปลูก โดยใส่ปุ๋ยให้ผักสวนครัวเมื่อเริ่มปลูกคลุกเคล้าปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกกับดินที่ใช้ปลูกก่อนหว่านเมล็ดหรือปักชำ และใส่ปุ๋ยน้ำชีวภาพเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินให้แก่ผักสวนครัวค่ะ การดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะ สี่ การกำจัดวัชพืช คือ หญ้าชนิดต่างๆ ที่ไม่ต้องให้เกิดขึ้นในภาชนะปลูกผักสวนครัว เพราะจะแยก เพราะจะแย่งอาหารของผักสวนครัวที่ปลูก ดังนั้นเมื่อพบวัชพืชต้องรีบใช้มือถอนออกมาทั้งรากทันที ห้า การป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ศัตรูพืชที่สำคัญของผักสวนครัวได้แก่ แมลง หนอนต่างๆ ที่กัดกินใบและลำต้นของผักสวนครัว จึงควรรู้จักป้องกันและกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น การจับหนอนที่อยู่บนต้นพืชออก โดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี ถ้าจำเป็นให้ใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพร เช่น สะเดา ฉีดทุก สามถึงห้า วันค่ะ ประโยชน์ ประโยชน์ของการปลูกพืชผักสวนครัวในภาชนะ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพราะปลูกได้เองจึงไม่ต้องซื้อ สาม มีผักสดสะอาดปลอดภัยจากสารเคมีไว้รับประทานในครอบครัว แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัด รายวิชาพื้นฐานการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สาม งานเกษตร ข้อหนึ่ง ข้อใดกล่าวถึงผักสวนครัวได้ถูกต้อง หนึ่ง ต้นไม้ที่ปลูกในบ้านใช้พื้นที่น้อย สอง ดอกไม้ที่ปลูกหลังบ้านใช้พื้นที่มาก สาม ผักที่ปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนใช้พื้นที่มาก สี่ ผักที่ปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนใช้พื้น สี่ ผักที่ปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนใช้พื้นที่ปลูกน้อย เฉลยค่ะ สี่ เหตุผลเป็นผักที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้าน เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประทานร่วมกัน ข้อสอง ผักสวนครัวข้อใดจัดอยู่ในประเภทที่ใช้รากและหัวเป็นอาหาร หนึ่ง แครอท สอง ผักบุ้ง สาม มะเขือ สี่ คะน้า เฉลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เหตุผลรากและหัวคือส่วนที่อยู่ในดิน แครอทมีส่วนหัวที่เราใช้รับประทานซึ่งอยู่ในดิน ข้อสามค่ะ การเลือกปลูกผักสวนครัวควรพิจารณาจากปัจจัยในข้อใด หนึ่ง สีสันสวย สอง ราคาซื้อขาย สาม ความสูงของต้น สี่ ประโยชน์และวิธีการปลูก เฉลยนะคะ ข้อสี่ค่ะ เหตุผล วิธีการปลูกและดูแลรักษาทำได้ง่าย ผักที่ปลูกมีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อสี่ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองที่บ้าน หนึ่ง ช่วยปรับปรุงพันธุ์ผักสวนครัว สอง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้แก่ครอบครัว สี่ มีผักไว้รับประทานโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการซื้อ เฉลยนะคะ หนึ่ง เหตุผล การปลูกผักสวนครัวเป็นการปลูกผักไว้กินเองภายในบ้าน เป็นการปลูกตามธรรมชาติ ดังนั้นจึงไม่สามารถปรับปรุงพันธุ์ผักได้ค่ะ ข้อห้า ภาชนะข้อใดเหมาะสำหรับปลูกผักสวนครัวมากที่สุด หนึ่ง โอ่งใบใหม่ สอง อ่างแก้วราคาแพง สาม กระถางดินเผาใบใหม่ สี่ กะละมังที่มีรอยแตกเล็กน้อย เฉลยนะคะ ข้อสี่ เหตุผลเป็นภาชนะที่ชำรุดแล้วไม่สามารถใช้ประโยชน์อื่นได้ นอกจากการนำปลูกผักสวนครัว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆ